แบบฝึกหัดในชุดที่ สิบสาม นะครับ การคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับ วิธีการคูณก็จะคล้ายๆกับเรื่องที่เราเคยเรียนมานะครับ เปลี่ยนสถานะแค่ตัวคูณตัวใดตัวหนึ่งเป็นจำนวนคละแค่นั้นเองนะครับ หน้าที่ของเราคือต้องเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ ไปดูที่โจทย์กันก่อนนะ โจทย์ต้องการให้เราเนี่ยแสดงวิธีหาผลคูณใช่ไหมครับ และตอบในรูปอย่างง่ายนะ ความเคยบอกแล้วตอบในรูปอย่างง่าย ในกรณีที่เป็นการหารลงตัวใช่ไหมครับ เราก็ตอบเป็นจำนวนนับได้เลยใช่ไหมครับ แต่ในกรณีที่เป็นเศษเกินนะทำเสร็จแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ เขาเรียกว่าตอบในรูปอย่างง่ายนะ เพราะฉะนั้นแบบฝึกหัดในชุดที่ สิบสาม นี้นะครับ มีจำนวน หก ข้อ เดี๋ยวความก็จะทำให้ดูทีละข้อนะครับอ่ะไปกันเลยอ่ะข้อที่หนึ่งนะครับ โจทย์มีอยู่ว่า สาม ซึ่งเป็นจำนวนนับใช่ไหม คูณอยู่กับ สาม เศษหนึ่งส่วนห้านะครับ อันนี้คือจำนวนคละนะครับอ่ะอันดับแรกเลยเราก็ต้องขีดเส้นใต้ตรงวิธีทำนะครับ สีแดงสองเส้นนะครับ ต่อไปนำเลขโจทย์มาเขียนใหม่นะครับอ่ะนักเรียนความมีอะไรจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าหนูเจอในชั้นเรียนที่สูงขึ้นนะครับ เช่นในระดับป หก หรือว่าในระดับมัธยมเนี่ย เดี๋ยวความจะบอกไว้ก่อนว่าจำนวนนับต่างๆนะครับ ที่เขียนอยู่นี้นะครับ จะมีตัวส่วนนะครับเป็นหนึ่งทุกจำนวนเลยนะครับ แต่เขาไม่นิยมเขียนเขียนเพราะว่าหนึ่งซึ่งเป็นตัวหารเนี่ยไปหารอะไรก็จะได้จำนวนนั้นนะครับ โจทย์จึงไม่นิยมเขียนเลขหนึ่งเป็นตัวส่วนนะครับ แต่เราต้องรู้เองว่าถ้าเกิดมีจำนวนนับจำนวนหนึ่งจำนวนใดเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่ามีส่วนหนึ่งกำกับอยู่ทุกจำนวนนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเรามาเขียนโจทย์ใหม่นะครับอ่ามาเขียนเลย เศษสามส่วนหนึ่งนะครับ คูณกับสามเศษหนึ่งส่วนห้านะครับ เท่ากับนะเราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก่อนนะครับอ่ะก็ลอกมาเศษสามส่วนหนึ่งใช่ไหม คูณก็คือคูณนั่นแหละนะครับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็คือ ตัวกลาง คูณตัวล่าง บวกตัวบนอ่ะมาดูก่อนตัวกลางคูณตัวล่างได้เท่าไหร่สามคูณห้าเป็นสิบห้าใช่ไหมครับสิบห้าบวกอีกหนึ่งกลายเป็นสิบหกนะครับ หนูเขียนสิบหกเป็นตัวเศษเลย เศษสิบหกส่วนห้านี่ได้มาแล้วนะครับ เสร็จปุ๊บ รูปร่างหน้าตามันก็จะเหมือนคราวที่แล้วที่เราเคยเรียนมาเลยใช่ไหมอ้าวเราก็จับคูณเลยครับ บนคูณบน ล่างคูณล่างอ่าเครื่องหมายเท่ากับมานะครับ บนก็คือสามคูณสิบหก นะครับ ล่างคูณล่างก็คือ หนึ่ง คูณกับ ห้า นั่นเองใช่ไหมครับ อ้าว ต่อไป ต่อไปนะครับ เรามาสำรวจดูก่อนว่า มีอะไรขึ้นไปหารได้ไหม ห้า ไปหาร สิบหก ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมครับ ห้า ไปหาร สาม ได้ไหม ก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการทำสุดท้ายของเราเลยก็คือจับบนคูณบนล่างคูณล่างไปเลยนะครับ ในกรณีที่ไม่มีตัวหารได้ลงตัวนะครับ อ่า เครื่องหมายเท่ากับเขียนให้ตรง สามคูณสิบหก ได้เท่าไหร่นะครับ อ่า สิบหก ตั้ง คูณด้วย สาม นะครับ อ่า คิดตามนะครับ สามคูณหก เป็น สิบแปด ใส่ แปด ทด หนึ่ง ใช่ไหม สามคูณหนึ่ง เป็น สาม สาม ทดอีก หนึ่ง กลายเป็น สี่ เพราะฉะนั้น สิบหก คูณ สาม ได้ สี่สิบแปด นะครับ นำ สี่สิบแปด มาเขียนเป็นตัวเศษ อ่า ตัวส่วนคืออะไรครับ ตัวส่วนก็คือ ห้า ใช่ไหมครับ เพราะ หนึ่ง คูณ ห้า ได้ ห้า ใช่ไหม อ่า สังเกตผลลัพธ์ที่ได้ของเราเป็นเศษเกินหรือเปล่า ตัวเศษมากกว่าตัวส่วนไหม ใช่ ตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เพราะฉะนั้นคำตอบของเราเป็นเศษเกิน เราก็ต้องเปลี่ยนเศษเกินนี้ให้เป็นจำนวนคละซะ เราถึงจะตอบได้นะครับ อ่า เครื่องหมายเท่ากับวิธีการเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละ ต้องนำ สี่สิบแปด ตั้ง แล้วนำ ห้า เข้าไปหารนะครับ อ่า ไปตั้งหารกันเลย สี่สิบแปด เป็นตัวตั้งนะครับ ห้า เป็นตัวหาร อ่า ดูทีละหลักนะครับ ห้า หาร สี่ ไม่ได้ ใส่ ศูนย์ ต่อไป ห้า คูณอะไรได้ใกล้เคียง สี่สิบแปด มากที่สุด ห้า ห้า ยี่สิบห้า ห้า หก สามสิบ ห้า เจ็ด สามสิบห้า ห้า แปด สี่สิบ ห้า เก้า สี่สิบห้า นะครับ อ่ะ นี้นำมาลบกันเหลืออะไรครับ สี่สิบแปด ลบ สี่สิบห้า เหลือ สาม เพราะฉะนั้น สาม คือตัวเศษนะครับ เก้า คือผลหารนะครับ นำผลหารที่ได้มาเขียนเป็นจำนวนคละนะ เอาผลหารใส่ก่อน ผลหารคือ เก้า ใส่ เก้า ลงไปนะครับ ตัวเศษคือ สาม นะครับ ตัวส่วนยังคงเดิม เพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือ เก้า เศษ สาม ส่วน ห้า นะครับ นำมาเขียนตอบเป็นเลขไทย อ่ะ เขียนเลยครับ เก้า เศษ สาม ส่วน ห้า อ่า เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งวิธีการทำจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครอยากจะจดในส่วนที่เป็นสีแดง สามารถจดลงไปได้ครับ เพราะเป็นร่องรอยของการคิดใช่ไหมครับ อ่า เรียบร้อยข้อที่หนึ่ง ต่อไปในข้อที่สองครับ โจทย์คล้ายกับข้อหนึ่งเลยนะครับ เพราะมีหกเป็นจำนวนนับ ใช่ไหม แล้วก็คูณอยู่กับจำนวนคละซึ่งก็คือหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้านะลูก อ่ะ นำโจทย์เข้ามาเขียนใหม่นะครับ เศษหก มีส่วนหนึ่งซ้อนอยู่ใช่ไหม ใส่ส่วนหนึ่งลงไปนะครับ คูณอยู่กับหนึ่งเศษหนึ่งส่วนเก้า นะ อ่ะ เท่ากับ เท่ากับอะไรครับ เศษหกส่วนหนึ่ง คูณ อ่า ดู ตัวกลางคูณตัวล่างได้ เก้า ใช่ไหมครับ บวกตัวบน เก้าบวกหนึ่งกลายเป็น สิบ เพราะฉะนั้นคือเศษสิบส่วน เก้า นะครับ ต่อไปครับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ้าว ข้างบนก็คือหกคูณสิบใช่ไหม ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย หนึ่งคูณกับ เก้า โอเค อ่ะ ได้แล้ว มาละครึ่งทางครับ ต่อไปขั้นตอนของการสำรวจใช่ไหม เป็นขั้นตอนของการสำรวจว่า หก กับ เก้า อะไรเข้าไปหารได้ลงตัวนะครับ หก กับ เก้า แม้สามเข้าไปหารได้ลงตัว เพราะฉะนั้นเอาสามเข้าไปตัดทอนใช่ไหมครับ สามคูณอะไรได้หก สามคูณ สอง ได้หก ใช่ไหมครับ สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณ สาม ได้เก้า อ่ะ เพราะนั้นตัดทอนลงไปได้เยอะเลยใช่ไหม เท่ากับอะไรครับ บนคูณบนได้เท่าไหร่ สองคูณ สิบ ใช่ไหม อ่ะ ตัวล่างเหลืออะไรบ้าง เหลือ หนึ่งคูณกับ สาม อ่ะ หน้าที่ของเราก็คือคูณกันเลย บนคูณบนได้เท่าไหร่ สองคูณสิบได้ ยี่สิบ ใช่ไหม ตัวล่าง หนึ่งคูณสามได้ สาม เขียนสามลงไป อ่า เป็นเศษเกินใช่ไหมครับ เมื่อเป็นเศษเกินเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละซะ อ่ะ ดู เท่ากับ นะครับ นำสามขึ้นไปหารยี่สิบ นะลูก อ่ะ เอายี่สิบตั้ง หารด้วยสามครับ สามหาร สองไม่ได้ใช่ไหม อ่ะ ใส่ศูนย์ไป ต่อไปเป็นเลขยี่สิบนะครับ สามคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบมากที่สุด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด มันเกินใช่ไหมครับ เพราะนั้นได้แค่สามคูณหกนะครับ สิบแปด ใส่หกลงไปนะครับ ตัวข้างล่างนี้ใส่สิบแปดนะ อ่ะลบกันเหลือเศษเท่าไหร่ครับ ยี่สิบลบสิบแปดเหลือ สอง เพราะฉะนั้นสองคือเศษ หกคือผลหารครับ อ่ะใส่หกลงไปนะครับจำนวนคละของเราก็คือ หกเศษสองส่วนสามนั่นเองนะครับอ่ะเรานำจำนวนที่ได้นี้มาเขียนเป็นเลขไทยครับ หก เศษ สองส่วน สามอ่ะขีดเส้นใต้สีแดงสองเส้น นะครับอ่ะความเดี๋ยวเขียนก้อนเมฆสีฟ้าไว้ให้ อ่ะข้อสองก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ หกเศษสองส่วนสามอ่า ข้อหนึ่งกับข้อสองครับ อ่าต่อไปในข้อที่สามนะครับ แปดนะครับคูณอยู่กับสองเศษสามส่วนหก นะลูกอ่าเพราะฉะนั้นเอาโจทย์มาเขียนใหม่นะครับแปดก็คือเศษแปดส่วนหนึ่งใช่ไหมครับคูณอยู่กับสองเศษสามส่วนหก นะอ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับลงไปนะครับ เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะลูกอ่าก็จะเปลี่ยนได้เป็นจำนวนอะไร ตัวกลางคูณตัวล่าง สองคูณหกเป็น สิบสอง สิบสองบวกอีกสามกลายเป็นสิบห้าใช่ไหมครับอ่าเขียนสิบห้าเป็นตัวเศษตัวส่วนยังคงเดิมใช่ไหมครับเป็นหกเหมือนเดิม ต่อไปครับบนคูณบนล่างคูณล่างอ่าเขียนเครื่องหมายเท่ากับให้ตรงกัน นะลูกบนคูณบนก็คือแปดคูณกับสิบห้า ล่างคูณล่างก็เหลืออะไรครับ หนึ่งคูณกับ หก ใช่ไหมครับอ่ะ ทีนี้เรามาดูกันว่าอะไรเข้าไปหารได้ลงตัวบ้างนะครับ เห็นเลขคู่ไหม แปดกับ สิบหกใช่ไหมลูกนำแม่สองเข้าไปหารซะ อ่ะ ค่าค่าแปดทิ้ง สองคูณอะไรได้แปด สองคูณ สี่ได้แปดใช่ป่ะ สองคูณอะไรได้หก สองคูณสามได้หก นะลูกอ่ะพักไว้ก่อนนะครับ ต่อไป สิบห้ากับสามอยู่แม่เดียวกันเพราะฉะนั้นนำสามขึ้นไปหารสิบห้าซะมันจะได้หมดไปนะครับ อ่ะสามหารตัวเองได้กี่ครั้ง หนึ่งใช่ไหมครับเพราะสามคูณหนึ่งเป็นสามใช่ไหมสาม ไปหารสิบห้าหมายความว่าสามคูณอะไรได้สิบห้า ก็คือสามคูณ ห้า ได้สิบห้านะครับอ่าเพราะนั้น จบตรงนี้การหารจบลงไปแล้ว ต่อไปบรรทัด ต่อมานะครับต้องนำเลขตัวสีแดงมาเขียนเลขตัวสีแดงหมายความว่าเลขที่เราได้ทำการหารมาแล้ว เนี่ยสี่ตัวนะครับนำมาเขียนใหม่มันจะได้ไม่งงนะ มีเลขอะไรบ้างครับ สี่คูณห้าใช่ไหม ส่วนด้วยข้างล่างเหลือแค่หนึ่งคูณกับหนึ่งนะครับสี่คูณห้าได้เท่าไหร่อ่ะสี่คูณห้าได้ยี่สิบนะครับหนึ่งคูณหนึ่งก็ได้หนึ่งใช่ไหมเพราะนั้นคำตอบของเราคือเลขยี่สิบเฉยๆเลยนะครับ เรียบร้อยข้อที่สามตอบยี่สิบคำตอบเดียวนะครับอ่านำยี่สิบมาเขียนเป็นเลขไทยนะครับยี่สิบมีสองกับศูนย์โอเคข้อสามเรียบร้อยอ่าต่อไปในข้อที่สี่นะครับโจทย์มีอยู่ว่าสิบคูณกับห้าเศษสองส่วนห้านะลูกอ่ะเหมือนเดิมครับนำโจทย์มาเขียนใหม่นะครับเลขสิบนี้ก็คือเศษสิบส่วนหนึ่งใช่ไหมคูณอยู่กับห้าเศษสองส่วนห้านะอ่าเท่ากับนำตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนะครับอ่ะเขียนเศษสิบส่วนหนึ่งไปก่อนตัวกลางคูณตัวล่างได้เท่าไหร่ครับห้าคูณห้าเป็นยี่สิบห้าใช่ไหมยี่สิบห้าบวกอีกสองกลายเป็นยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับอ่ะนำยี่สิบเจ็ดมาเขียนเป็นตัวเศษเศษยี่สิบเจ็ดส่วนห้าตัวส่วนยังคงเดิมนะครับอ่าบรรทัดต่อไปครับเครื่องหมายเท่ากับมานะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับบนคูณบนก็คือสิบคูณยี่สิบเจ็ดล่างคูณล่างก็คือหนึ่งคูณกับห้าใช่ไหมอ่าเรียบร้อยเรามาดูว่าจำนวนไหนเข้าไปหารได้ลงตัวบ้างนะครับดูเลขห้าก่อนเลยกับเลขสิบแม้ห้าเข้าไปหารได้ลงตัวแน่ๆเลยใช่ไหมอ่านำห้าเข้าไปหารนะครับห้าคูณอะไรได้ห้า ห้าคูณหนึ่งได้ห้าเพราะฉะนั้นห้าหารห้าเท่ากับหนึ่งนะครับห้าคูณอะไรได้สิบ ห้าคูณสองได้สิบใช่ไหมอ่ะมีอีกไหมไม่มีแล้วตัวหารไม่มีแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรานำมาเขียนในรูปการคูณนะครับว่าเหลือตัวอะไรบ้างมีตัวบนก็คือสองคูณกับยี่สิบเจ็ดใช่ไหมครับตัวล่างเหลือแค่หนึ่งคูณหนึ่งอีกแล้วเพราะฉะนั้นข้างล่างเป็นหนึ่งคูณหนึ่งคำตอบของเราก็เป็นจำนวนนับนั่นแหละนะครับเหลือแค่สองคูณกับยี่สิบเจ็ดอ่ะลองไปตั้งคูณซิว่าได้เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดคูณสองครับสองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ใส่สี่ทดหนึ่งใช่ไหมครับสองคูณสองตัวนี้นะครับเป็นสี่ สี่ทดอีกหนึ่งกลายเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือห้าสิบสี่ใช่ไหมอ่ะนำห้าสิบสี่มาเขียนเป็นคำตอบเลยครับอ่ะอย่าลืมตอบเป็นเลขไทยนะครับห้าสิบสี่ครับโอเค เรียบร้อยข้อที่สี่ ข้อสามกับข้อสี่สามารถตอบให้เป็นจำนวนนับได้เลยนะครับ เพราะคำตอบเบ็ดเสร็จมาแล้วเนี่ยตัวส่วนเป็นหนึ่งทั้งคู่เลย เพราะนั้นตอบได้เลยครับง่าย อ่ะต่อไปข้อห้าครับอ่ะดูที่โจทย์นะ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ ยี่สิบสี่ เศษเจ็ดส่วนเก้านะครับ เลขค่อนข้างมากนะครับ วิธีการทำของเราก็ อาจจะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับอ่ะดูเอาโจทย์มาเขียนใหม่นะครับ เศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วนหนึ่งใช่ไหม คูณอยู่กับ ยี่สิบสี่ เศษ เจ็ดส่วนเก้านะครับอ่ะเรามาเขียนเครื่องหมายเท่ากับกันก่อน เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินใช่ป่ะอ่ะเปลี่ยนเลยครับ เศษ ยี่สิบเจ็ด ส่วนหนึ่งคูณอยู่กับอ่ะเราเปลี่ยนเลยเรา เอาตัวกลางคูณตัวล่างบวกตัวบนนี่แหละนะครับตัวกลางคือ ยี่สิบสี่ ใช่ไหมตัวล่างคือ เก้า ถ้าอยากรู้ว่าได้เท่าไหร่ก็ไปแอบคูณนะครับ ยี่สิบสี่ ตั้งคูณด้วย เก้า อ่ะ เก้า คูณ สี่ เป็น สามสิบหก ใส่ หก ทด สาม เก้า คูณ สอง เป็น สิบแปด สิบแปด บวกอีก สาม กลายเป็น ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหมอ้าวใส่ ยี่สิบเอ็ด ลงไป เพราะนั้นคูณได้ สองร้อยสิบหก สองร้อยสิบหก ต้องนำมาบวกกับ เจ็ด ด้วยใช่ไหมอ่ะสองร้อยสิบหก บวก เจ็ด หก บวก เจ็ด ได้ สิบสาม ใส่ สาม ทด หนึ่ง หนึ่ง ทดอีก หนึ่ง กลายเป็น สอง นะครับ สอง ไม่มีตัวบวกก็นำลงมาตอบได้เลยนะครับ เป็น สองร้อยยี่สิบสาม ใช่ป่ะ อ่ะ ทีนี้เราได้แล้ว สองร้อยยี่สิบสาม เป็นตัวเศษ นะครับ ตัวส่วนยังคง เดิมก็คือเลขเก้านั่นแหละ อ่ะ โอเค เรียบร้อย ผมจะใส่ก้อนเมฆไว้ให้นะ อ่ะ ทีนี้ต่อไป อ่ะ ทำไปทีละขั้นตอนนะครับ เครื่องหมายเท่ากับ นักเรียนครับ บนคูณบน ล่างคูณล่างเหมือนเดิมนะครับ หลักการเดิมเลย บนก็คือ ยี่สิบเจ็ด คูณกับ สองร้อยยี่สิบสาม ใช่ไหม อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นตัวล่างคูณตัวล่าง ก็คือ หนึ่ง คูณกับ เก้า นะครับ อ่า มาและครึ่งทางนะ เครื่องหมายเท่ากับต่อเลยครับ พิจารณา เก้า กับ ยี่สิบเจ็ด อยู่แม่เดียวกันพอดีเลย เก้า คูณ หนึ่ง เป็น เก้า เก้า คูณอะไรได้ ยี่สิบเจ็ด เก้า คูณ สาม ได้ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหม อ่า โอเค ตัวหารมีแล้ว รอดแล้วใช่ไหม อ่ะ ดู ตัวที่เหลือเป็นตัวอะไรบ้าง นำมาเขียนใหม่นะครับ จะได้ไม่งง ช้าหน่อยแต่ถูกแน่นอนนะครับ ตัวเศษก็จะเหลือแค่ สาม คูณกับ สองร้อยยี่สิบสาม ใช่ไหม อ่ะตัวส่วนนะครับก็คือ หนึ่ง คูณกับ หนึ่ง อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบจะเป็นจำนวนนับแน่นอนนะครับ คำถามคือตัวบนเนี่ยคูณกันได้เท่าไหร่ ถ้าคูณกันได้แล้วก็ตอบได้เลยนะ อ่ะเราไปตั้งคูณกันเลยครับ สองร้อยยี่สิบสาม คูณกับ สาม นะครับ อ่ะคูณไปทีละหลัก สามคูณสาม ได้ เก้าใช่ไหม สามคูณสองเป็น หก สามคูณสองตัวสุดท้าย หกเหมือนกันใช่ไหมครับเพราะนั้นคำตอบของเราคือ หกร้อยหกสิบเก้า นะครับ เป็นคำตอบสุดท้ายครับ หกร้อยหกสิบเก้า อ่านำเลขหกร้อยหกสิบเก้ามาตอบเป็นเลขไทยนะครับ เขียนสวยๆนะเลขไทยเขียน เขียนไม่ต้องรีบนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นข้อห้านะครับวิธีการทำมีประมาณเท่านี้ครับ อ้าวต่อไปข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับ สิบสอง เป็นจำนวนนับใช่ไหมคูณอยู่กับสามเศษสี่ส่วนสิบแปดซึ่งเป็นจำนวนคละนะครับวิธีการทำเหมือนเดิมนำโจทย์มาเขียนใหม่นะครับ อ่า เศษสิบสองส่วนหนึ่ง คูณกับ สามเศษสี่ส่วนสิบแปด นะลูกอ่ะเครื่องหมายเท่ากับครับ เปลี่ยนจำนวนคละ ให้เป็นเศษเกินซะก่อนนะครับ นำตัวกลางคูณตัวล่าง นำสิบแปดตั้งคูณด้วยสามนะครับอ่ะไปแอบทดข้างๆ สิบแปดเป็นตัวตั้งคูณด้วยสามครับ สามคูณแปด เป็นยี่สิบสี่ใส่สี่ทดสองนะครับสามคูณหนึ่งได้ สามทดอีกสองกลายเป็น ห้า ก็จะเป็นตัวเลขห้าสิบสี่ใช่ไหมนำไปทำอะไรกับสี่ด้วย นำไปบวกกับสี่ด้วยก็จะกลายเป็น ห้าสิบแปด นะห้ามตอบห้าสิบสี่นะห้ามลืมบวกนะครับ เศษห้าสิบแปด ส่วนอะไรครับตัวส่วนยังคงเดิม ส่วนสิบแปดเหมือนเดิมนะครับ บรรทัดแรกผ่านไปแล้ว บรรทัดที่สอง บนคูณบนล่างคูณล่างใช่ไหมนะนำมาเขียนเลยครับ บนคูณบน ล่างคูณล่าง อ่านะครับบรรทัดที่สองเราก็จะประมาณนี้ใช่ไหม ต่อไปครับให้สังเกตจำนวนคู่ทั้งหมดเลยนะครับเตรียมตัวเอาแม่สองเข้าไปหารเลย สองคูณอะไรได้สิบสอง มีไหม สองคูณ หก ได้สิบสองใช่ไหม สองคูณอะไรได้สิบแปด สองคูณ เก้าเป็นสิบแปดใช่ไหม อ่าต่อไป เจอหกกับเก้าเมื่อกี้เคยเจอแล้วหกกับเก้าอ่ะนำแม่อะไรเข้าไปหาร แม่ สามใช่ไหมครับอ่ะสามคูณอะไรได้หก สามคูณ สองได้หกนะครับ สามคูณอะไรได้เก้า สามคูณสามได้เก้านะครับเพราะฉะนั้นนำตัวเลขที่เป็นคำตอบสุดท้ายนะครับมาเขียนใหม่นะครับสี่ตัวนี้ นะลงมาเขียนใหม่นะครับ อ่ะเครื่องหมายเท่ากับนะครับ เหลือเลขสองคูณกับห้าสิบแปด ส่วน หนึ่งคูณกับ สาม นะครับต่อไปเราคูณกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปทำจำนวนคละนะลูกอ่าเท่ากับ ห้าสิบแปดตั้ง คูณด้วยสองนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ หาผลคูณออกมานะครับ ห้าสิบแปดคูณสอง สองคูณแปด ได้สิบหกใส่หกทดหนึ่งใช่ไหมครับ สองคูณห้ากลายเป็นสิบ สิบทดอีกหนึ่งนะครับก็จะกลายเป็นสิบเอ็ด นะเพราะนั้นตัวเศษนะครับเขียนหนึ่งร้อยสิบหกลงไป ตัวส่วนคือ สามใช่ไหมครับเพราะหนึ่งคูณสามได้สาม นะลูกอ่ะดังนั้นคำตอบสุดท้ายของเราเป็นเศษเกินใช่ไหมครับให้เปลี่ยนเศษเกินเป็นจำนวนคละ อ่ะเราไปตั้งหารก่อนนะครับ ตัวหารของเราคือหนึ่งร้อยสิบหก หารด้วยสามนะครับอ่ะค่อยๆหารนะเดี๋ยวมันผิด สามหารหนึ่งไม่ได้ ใส่ศูนย์ อ่ะต่อไปเป็นเลขสิบเอ็ด นะครับสามคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบเอ็ด สามคูณ สามเป็นเก้านะครับใส่เก้าลงไปอ้าวลบกัน สิบเอ็ดลบเก้าเหลือ สอง นะชักหกลงมากลายเป็นยี่สิบหก สามคูณอะไรได้ใกล้เคียงยี่สิบหก มีไหมครับสาม ห้า สิบห้า สาม หก สิบแปด สาม เจ็ด ยี่สิบเอ็ด สาม แปด ยี่สิบสี่ใส่แปดลงไปครับยี่สิบสี่เขียนข้างล่าง อ้าวลบกันเหลือ เหลือเศษ สองเพราะนั้นสองคือเศษ ใช่ไหมครับ อ้าวนำผลหารที่ได้นะครับมาเขียนให้เป็นเศษเกิน ใส่ผลหารลงไปก่อนผลหารก็คือ สามสิบแปด ใช่ไหม ตัวเศษคือ สอง และตัวส่วนยังคงเดิม เราก็ได้คำตอบมาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนคำตอบให้เป็นเลขไทยนะครับ สามสิบแปด เศษสองส่วนสาม นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวครูอาร์มเขียน ก้อนเมฆไว้ให้ นะครับเป็นร่องรอยของการทดของเรา สามารถเขียนไปให้คุณครูตรวจได้นะครับอ่ะเรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับการคูณจำนวนนับกับจำนวนคละนะครับ ง่ายๆ หลักการเหมือนเดิมเลยเป๊ะๆเลยนะครับ เพิ่มเข้ามาแค่ขั้นตอนเดียวก็คือขั้นตอนการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินแค่นั้นเอง นอกนั้นทำเหมือนเดิมนะครับอ่ะเรียบร้อยกันไปแล้วสำหรับแบบฝึกหัดชุดที่ สิบสาม นะครับ แบบฝึกหัดในครั้งต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดในชุดที่ สิบสี่ นะครับ จะเป็นเรื่องอะไรนั้นเดี๋ยวเราค่อยมาติดตาม